เชฟแซนพากินวันนี้ขอเสนอเมนู สวัสดีครับ ผมเชฟแซนนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาม่า <laughs> กับอันนี้สาหร่ายวากามิกับตำแตงนะครับ อันนี้ตำแตง อันนี้สาหร่ายวากามิ อันนี้มาม่ากับไก่ มาครับทานด้วยกัน น้ำอันนี้ก็จะเป็นโกโก้ เริ่มอะไรก่อนดี อันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ก็ถือเป็นน้ำจิ้มแทนเลยนะครับเนี่ย อร่อยอ่ะ ตำแตงอร่อยอ่ะ นัวนัวปลาร้า มาครับซัดอันนี้เลย ซัดมาม่าเลย มาม่ารสนี้ถือเป็นรสโปรดผมเลย มาม่ารสพะแนงเนื้อ สลายวากามิจิ้มกับ ตำแตงเข้าไป ตำแตงกินกับมาม่าดีกว่า เอาไก่มั่งดีกว่า ลืมกินไก่เลย <laughs> เฮ้ยอร่อยอ่ะ ผมเอาไปหมักซอสเทริยากิมา แล้วค่อยเอาไปทอด อร่อยอ่ะ มิกรวมผสมหมดเลยครับ ใส่สาหร่ายลงไปในมาม่า ไก่สักชิ้น ขอตัดไก่กัน เอาชิ้นเล็กๆ
อันยายน้อยภาษาน้ำแข็งซื่อๆนี่โยนถิ่มลงไสก็ได้ดอก
แล้วก็ตำแตงสักนิด
บ่คักเนาะ หนักกะหนักย่อเมินหน้าเมินหลังอยู่โอ๊ยงึดหลาย เอาย่อไปเย็นน้ำออกบัดนี้ เย็นน้ำออกแล้วขอเบิ่ง
เอามาใส่ช้อนดีกว่า แล้วก็ตามด้วยมาม่าของเรา ปิดท้ายลงไปเลย เฮ้ย
ปรุงได้ที่แล้วโคเลโคเลแล้วก็ชิมโชว์ไปหนึ่งแมตช์สิ
เยอะไป ประมาณนี้ จัดไปครับ มันตัดกันพอดีเลยนะครับ
เอ๊ะ
ความหวานของไก่ ซอสเทริยากิ
เออเรียนอยู่ติดกัน
กับ มาม่าก็จะเป็นรสพะแนงนะครับ
คือคนนี้ก็นอนแต่งกันแต่ว่าบ่เว้ากัน
แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นผักชนิดนึงแหละ กับความนัวของส้มตำตำแตงของเรา ถือว่าตัดกัน พอดีเลย โกโก้ครับ ที่จริงโกโก้ก็ คือ อะไรนะ โปรตีนของผมแหละ <laughs> โปรตีนผัก ดูดิ <laughs> ยังเหลืออีกเยอะเลย
แม่เส้นไปมอบอำนาจ
แม่นค่ะ ตั้งเจ้าตัวเดียวมานำ เส้นสำเนาถูกต้องมาพร้อม
อืม
เพราะว่า เจ้าสิมาบ่ทันเพราะว่าเขาเก็บตอนบ่าย โมง
แจ้งเจ้าค่ะ แจ้งไปหาหมอก่อนสิ
กลับมา มาเช้าเดี๋ยวกลับมาแวะเวียนซะก่อนไปพุ่นไปเอานั่นนำผู้ใหญ่บ้านอยู่ไปเอา ใบมอบอำนาจนำผู้ใหญ่บ้าน
ไม่พูดมากละตั้งใจกินแล้วครับ
อืม เส้น มอบอำนาจ ง่วงมากเลย เอาอำนาจให้พยานคนจัก ไปละไทย ไม่เลย เอ๊ะ ไล่ละพันน่ะล่ะ
มะเขือเทศ
แจ้งของไปหาหมอ
อีกซีกนึง
กันนี้ค่ะ เพราะว่าผู้ใดบ่ไปเซ็นบ่มอบอำนาจเขาบ่ให้เซ็นแทน วันกรกฎาคม วันพฤหัสบดีเวลา8 โมง
จะหมดแล้วครับ ตำแตง
8 โมง
เห็นไหม ใส่ลงไป
ไปเวลา 7 โมงครึ่ง
ในสาหร่ายเลย
ผู้ป่วยกำลังติดตาม
เพราะว่าผมเอามาไว้เป็นน้ำจิ้มอยู่แล้ว
อาการ
ก็ใส่รวมกันไปเลย คลุกเคล้าสักนิด
เป็นดารา ไม่มีคนพอ นี่คุณนั่งซ่อมพอ กล่องน้ำไหม อันนี้เขากล่องน้ำแน่นอนนะ ว่าอยากเข้ากล้องน้ำอาย ไปนั่งเข้ากล้องน้ำกัน ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
นี่ท่านผู้ชม
ในกล้องเห็นปะเนี่ย
นี่ท่านผู้ชมอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงเอออยากเข้ากล้องด้วยเอออยากเข้ากล้องด้วย
ไก่ตัวเองอยู่นู่นไง ไปกินสิ ไปกินไก่ตัวเองไปเห็นไหม ชอบขอแต่กับคนเนี่ย
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้เขา อย่าไปมือสกปรกอ่ะอย่ามาใกล้นะ โอ้ย
เอาไหม ให้ชิ้นนึง ถือว่าให้หมาไปด้วยเลย <laughs> ให้หมาสักชิ้น อ่ะกินเลยครับกินเลย กินเลยกินเลยเดี๋ยว <laughs> อ่ะหมดแล้ว <laughs> พอแล้วไม่เอาแล้ว ไก่ของตัวเองก็มี <laughs> ให้อีกชิ้นแล้วกัน เอาละ คนละ2ชิ้น ใกล้หมดแล้วครับ
ตำแตง
จัดไปคำโตๆ
สักถ้วยไหมครับ
ตามด้วยไก่
ตำแตง
ไก่เอามาหมักซอสเทริยากิแล้วอร่อยอ่ะ หมดแล้วครับท่านผู้ชม หมดแล้วครับ หมดละ มาครับคำสุดท้าย สาหร่ายลงไป
มาครับตำแตง กินกับ ปลานึ่ง
แล้วก็ใส่ไก่ของเราลงไป แล้วก็ตามด้วยมาม่าครับเส้นมาม่า
ผักนึ่ง
มาครับคำสุดท้าย
เป็นกับข้าวเย็นวันนี้ อยากกินเป็นพิเศษ สำหรับตำแตง จัดสักหน่อยครับวันนี้มาครับทุกคน
สุดยอดครับ ตามด้วยโกโก้ของเรา บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ